ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมนทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับปัจจุบันนะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง บาทนะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับในส่วนของราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้นะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวตามเส้นนะครับในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับกราฟนะครับมีแนวโน้มค่อยๆปรับตัวทำเทรนขึ้นไปตามเส้นสีน้ำเงินนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของราคาทั้งสองฝั่งนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคาฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาบาทไทยนะครับและฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของราคาเหรียญดอลลาร์นะครับก็ทั้งนี้นะครับผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อให้ดูควบคู่กันไปนะครับในส่วนของเพื่อนๆที่ดูกระดานเทรดที่เป็นในส่วนของจำนวนเหรียญดอลลาร์นะครับก็จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของ Bitcoin นะครับก็ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของราคา Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับตัวขึ้นมาสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับตอนนี้นะครับหนึ่ง btc คิดเป็นดอลลาร์นะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ราวๆประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก บาทนะครับต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนของราคา Bitcoin นะครับที่ปรับตัวขึ้นมานะครับขอขอให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin นะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลดีให้กับเหรียญเอาคอยอื่นๆนะครับเหรียญ Luna Classic ของเรานะครับก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปด้วยนะครับไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสำหรับเหรียญ Luna Classic ของเรากันต่อเลยนะครับสำหรับจุดแนวรับแนวต้านนะครับของเหรียญ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับเป็นจุดแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับจุดแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับก็ยังเป็นในส่วนของจุดเดิมนะครับสำหรับจุดแนวรับของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับจุดแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับและแนวต้านจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุ จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหก บาทนะครับแนวต้านจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ บาทนะครับแนวต้านสุดท้ายนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับหรือดอลลาร์นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของจุดแนวต้านนะครับโอเคนะครับก็ยังเป็นในส่วนของราคาเดิมนะครับสำหรับจุดแนวรับแนวต้านนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ครับสำหรับแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้นะครับกราฟมีแนวโน้มพุ่งอย่างรุนแรงนะครับก็อย่างที่ผมนะครับได้อัปเดตไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับราคานะครับก็อาจจะปรับตัวไปยังแนวต้านต่อไปนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทนะครับก็ทำไมนะครับผมถึงคิดว่าราคาอาจจะปรับตัวขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตรูปแบบของ pattern กันเลยนะครับ ครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับเทรนขาขึ้นนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับถ้าเกิดจุดนี้นะครับเป็นไปตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้นะครับกราฟนะครับจะมีแนวโน้มปรับตัวตามเส้นเทรนจุดนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับขึ้นไปชนจุดเส้นตรวจสอบนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปด บาทนะครับ ก็เป็นในส่วนของจุดเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับทั้งนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มปรับตัวข้ามขึ้นไปได้นะครับก็จะทำให้สำหรับแนวตรวจสอบเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นสำหรับจุดแนวรับที่แข็งแรงนะครับก็ทำให้กราฟอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวข้ามขึ้นไปได้นะครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับก็ส่วนต่อไปเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟเกิดมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับทะลุในส่วนของเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับเกิดสามารถทะลุลงมาได้นะครับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาลงก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมีรูปแบบการวิ่งของกราฟประมาณนี้นะครับสำหรับเทรนขาลงนะครับจุดแนวรับนะครับที่กราฟจะปรับตัวลงมานะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับจะเป็นในส่วนของการปรับตัวลงมานะครับของจุดแนวโน้มการทำไซด์เวย์นะครับก็เป็นจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ก็อย่างที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของคลิปก่อนๆนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการทำรูปแบบของ sideway นะครับของกราฟนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จุดตรวจสอบอีกจุดนะครับก็ยังเป็นจุด เส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดแนวโน้มราคาปรับตัวลงมานะครับที่แนวรับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับในส่วนของแนวรับต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดตรวจสอบนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็เป็นจุดเส้นแนวรับอีกจุดนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับในส่วนของจุดราคานี้นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นถึงจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดแนวรับแนวต้านนะครับและจุดไหนกราฟนะครับจะขึ้นไปชนและจะลงมาเมื่อถึงจุดไหนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ในส่วนตัวนะครับผมก็ยังคิดว่ากราฟนะครับจะปรับตัวขึ้นไปตามเทรนที่เราได้ทำเป็นรูปแบบ Y นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในส่วนนี้นะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับก็สำหรับในการอัปเดตนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับก็ท้ายคลิปนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ